สวัสดีครับท่านผู้ชมบรรดาพี่น้องกุศลิต้าที่รักทุกท่านครับ วันนี้เป็นโอกาสดีจริงๆที่ได้รับเกียรติจากคุณพ่อฤกษ์ชัย ภานุพันธ์ คณะภราดาน้อยฟรังซิสกัน คุณพ่อเป็นอธิการบ้านคาลา ซึ่งเป็นศูนย์อภิบาลผู้ป่วยติดเชื้อ HIV ที่ลำไส้ วันนี้ จะได้มาพูดคุยกับคุณพ่อเกี่ยวกับสาระที่น่าสนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกี่ยวเนื่องกับชีวิตของคริสตชนและคูซิลิต้า อยากจะ ถามพ่อในหลายประเด็นเลยทีเดียวแต่ว่าขณะนี้นะครับคุณพ่ออยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับบราเดอร์ครับสวัสดีครับ
ครับ คุณพ่อครับจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวของจิตตลมของคณะคูซิโล จิตตลมแห่งการรักและรับใช้เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงครับคุณพ่อครับ
ที่มาที่ไปจริงๆของจิตรมนี้เราต้องเข้าใจว่าพื้นฐานของเราคือการเป็นคริสตชนคริสตชนคือการติดตามพระเยซูเจ้าเลียนแบบชีวิตของพระองค์นั่นก็คือคู่มือชีวิตของเราก็คือพระวรสารและพระวรสารที่มีชีวิตจริงๆก็คือชีวิตของพระเยซูเจ้า
ครับ ครับ
ที่พระองค์เสด็จมาเพื่อรับใช้เนาะไม่ใช่เพื่อรับการรับใช้
ครับ
และก็มอบชีวิตของตัวเองเป็นค่าไถ่คนเป็นอันมากอย่างที่เราเคยได้ยินในพระวาจาของพระองค์
ครับ
ครับ
และตอนนี้ที่คูร์ซิลโลนำมา เป็นจิตอารมณ์ของคณะเนี่ยมีคุณค่าและมีความหมายอย่างไรครับ
คำเดียวเลยครับผมคิดว่าคุณค่าและความหมายนั่นคือการฟื้นฟูชีวิตจิตคริสตชน
ครับ
ครับ
แล้วก็ในแนวทางของการฟื้นฟูนั้นคงมีหลายแนวทางแต่ว่าแนวทางที่คุณพ่อเห็นว่าเอ๊ะเราน่าจะเอามาปฏิบัติแล้วก็ใช้ให้เกิดประโยชน์เป็นประจักษ์พยานได้ใน ชีวิตประจำวันเนี่ยควรจะเป็นแนวทางแบบไหนครับพ่อ
ชีวิตจิตของการเป็นคริสตชนก็คือการเลียนแบบชีวิตของพระเยซูเจ้าในการรักและรับใช้ซึ่งกระบวนการคูร์ซิลโลได้ฟื้นฟูเหล่านี้ กำลังทำให้เราต้องไต่ตองในวันนี้เป็นพิเศษซึ่งเป็นช่วงเวลาที่แม้แต่วันนี้เองสังฆมณฑลของเราก็มีการประชุมซีนอดกันเนาะในสังฆมณฑล
ครับ
นั่นก็คือพระศาสนาจักรที่ก้าวไปด้วยกัน
ครับ
พระศาสนาจักรที่ไม่ทิ้งใครให้อยู่ข้างหลังต้องหกล้มล้มลุกคลุกคลานไปนะและนั่นคือการรักและรับใช้ซึ่งรักและรับใช้ในที่นี้ถ้าเราไต่ตองเรามองลึกๆไปอีกทีหนึ่งก็จะเห็นว่าไม่ได้หมายถึงการออกแรงไปรับใช้อย่างเดียวแต่การรับใช้ยังหมายถึงหัวใจที่ซึมซับเข้าใจความรู้สึกของกันและกันเพื่อสะท้อนออกมาเป็นรอยยิ้มเป็นวาจาเป็นกิจการที่แล้วก็เป็นอะไรอีกหลายหลายอย่างที่เราแบ่งปันซึ่งกันและกันได้
ครับ ครับ ครับเพราะฉะนั้นการรับใช้ที่ถ้าอยากจะพูดในอีกความหมายหนึ่งก็คือว่า เราคิดดีพูดดีทำดีก็เป็นการรับใช้ในลักษณะอย่างนี้
ครับผมถ้าจะพูดในจิตอารมณ์พระวรสารก็คือเราจะเห็นว่าเงื่อนไขของการติดตามพระเยซูเจ้ามีอยู่3อย่าง
ครับ
นั่นก็คือการปฏิเสธตัวเองแบกกางเขนของตนและก็ตามพระองค์เพราะฉะนั้นจะสรุปง่ายๆของการรับใช้ก็คือเป็นการก้าวออกจากเขาเรียกอะไรอีโก้ของตัวเองอะเนาะ
อืม ครับ ครับ
ก้าวออกจากการเป็นตัวตนของตัวเองและให้ความสนใจกับความเป็นอยู่ของเพื่อนพี่น้อง
อืม ครับ
เป็นหนึ่งเดียวกันในความสุขในความทุกข์ของกันและกัน
ในขณะที่เรามีสถานการณ์โควิดในขณะที่หลายต่อหลายคนก็ประสบปัญหาของภาวะเศรษฐกิจบ้างนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยบ้างอะไรต่อมิอะไรเนี่ยนะครับคุณพ่อครับ ในช่วงอย่างนี้ เราสามารถที่จะทำให้ชีวิตคริสตชนของเราชีวิตคุซิริต้าของเรานั้น รับใช้ได้มากขึ้นประกาศข่าวดีได้มากขึ้นลำพึงพระวาจาได้มากขึ้นได้อย่างไรครับ
เราเห็นชัดเลยเนาะถ้าเราย้อนกลับไปดูกระบวนการการอบรมการรักและรับใช้ของเรามันมีบ่อกเกิดมาจากชีวิตที่ เรามีประสบการณ์กับพระเราได้รับการแบ่งปันจากพระมาอย่างไรเราก็แบ่งปันกัน
ครับ
นะเพราะฉะนั้นในช่วงของโควิดเนี่ยทุกคนได้รับผลกระทบหมด ผมเองมีโอกาสไปตลาดตอนนี้การโกงแม่ค้าโกงกันมากขึ้น
อืมอืม
นะแต่เราจะเป็นคริสตังอย่างไรที่เราจะซื่อสัตย์ต่อสิ่งนี้ และสิ่งที่สำคัญที่ตามมาก็คือเราอาจจะได้ยินว่ามัวแต่ซื่อสัตย์มัวแต่เป็นศิษย์พระเยซูก็อดตายกันพอดี
อืมอืม
นะแต่จิตอารมณ์ของพระเยซูก็กำลังสอนเราว่าเป็นคริสตังอยากจะบอกว่าไม่ต้องกลัวอดตาย
ครับ
แต่เราเผชิญชีวิตอยู่ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องด้วยความเชื่อด้วยความวางใจเป็นกำลังใจแก่กันและกันผมอยากจะยกตัวอย่างประโยคสุดท้ายที่เราได้ยินในสุสานเวลาปลงศพเนี่ย
อืม ครับ
นะพวกเราที่มีชีวิตอยู่ต่อไปเนี่ยเจริญชีวิตอยู่เพื่อประคับประคองเตือนความเชื่อของกันและกันนี่แหละคือการรักและรับใช้กันและกันในชีวิตการเป็นคริสตชนแม้สถานการณ์โควิดมันจะเบียดเบียนเราแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือถ้าเราเชื่อเราวางใจในพระเจ้า ให้โควิดมันกลายพันธุ์อีกสัก10 สายพันธุ์ถ้าพระบอกว่าลูกอยู่ในโลกนี้ก่อนนะ
อืม
เราก็ไม่ตายหรอกแต่ถ้าเราจะต้องตายไปเฝ้าพระองค์เป็นการเรียกเป็นวิธีการของพระที่ถ้าพระองค์ต้องเรียกโควิดไม่มาเราก็อาจจะหลับไม่ตื่นก็ได้
ครับ ครับ
นะแต่ชีวิตคริสตังเราเจริญชีวิตอย่างไรในแต่ละวันด้วยความเชื่อด้วยความวางใจในการเป็นลูกพระเนี่ยแล้วเราก็จะสามารถเผชิญปัญหาที่แม้แต่หนักกว่าโควิดก็คงไม่ยาก
มีอยู่ครั้งหนึ่ง มีสาวกบอกว่าขอเพิ่มเติมความเชื่อให้กับ พวกเขาได้บ้างนะ
ครับ
มากขึ้นเนี่ยนะ
ครับ
ในชีวิตของเราปัจจุบันเนี่ยนะ เราจะมีความเชื่อได้มากขึ้นความรักได้มากขึ้นได้อย่างไรครับพ่อครับ
อันนี้เป็นคำภาวนาที่สำคัญมากเลยที่เวลาเมื่อพระเยซูเจ้าได้พูดถึงชีวิตการเป็นศิษย์ของพระองค์และบรรดาสาวกก็รู้สึกว่า
ครับ ครับ
มันรู้สึกท้อถอยเนาะรู้สึกไม่เข้าใจกับสิ่งที่พระองค์บอกแล้วก็ที่สุดก็มีตัวแทนสาวกคนหนึ่งที่บอกว่านะนักบุญเปโตรบอกว่านะพระเจ้าข้าโปรดเพิ่มโปรดทวีความเชื่ออันเล็กน้อยของเราด้วยนะเพื่อเราจะสามารถฟังพระองค์
อืม อ่าครับ
การฟังและตอนนี้เนี่ยซีนอดเนี่ยเน้นเรื่องการฟัง
ครับ
ไม่ใช่ฟังพระองค์อย่างเดียวแต่ฟังเสียงของเพื่อนพี่น้องและก็ไม่ใช่แค่นั้นด้วยนะฟังเสียงของธรรมชาติด้วย
ครับ อืมอืม
นะพระสันตะปาองค์นี้เนี่ยสุดยอดมากเลยเชื้อเชิญเราให้ฟื้นฟูความเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ
ครับ
ครับ
ครับ แล้วก็ ในความเป็นซีนอดเนี่ย เราเอามาประยุกต์ใช้ ในแวดวงขององค์กรคูซิโลได้อย่างไรบ้างครับพ่อครับ
ขอขโมยแนวคิดของกรุงเทพเลยแล้วกันเพิ่งประชุมเสร็จเนี่ยนะซีนอดเนี่ยจริงๆแล้วเราอาจจะมาคิดว่าในมุมมองของพระศาสนาจักรแต่ถ้าเรามองในเชิงของการบริหารเนี่ย
<laughs> อืมอืม อืมอืม ครับ
ไม่มีองค์กรใดหรอกอายุสัก 2,000 กว่าปีเนี่ยพระศาสนาจักรอายุ
อืม
2,000 กว่าปีมีล้มลุกคลุกคลานนะ
ครับครับ
แต่กระบวนการที่เราได้ไต่ตองนี้ซึ่งวันนี้สังฆมณฑลจันทบุรีของเราก็คงจะไต่ตองด้วยแต่สุดท้ายผมอยากจะบอกว่ามันเอาไปใช้ได้ในองค์กรที่ทำงานของเรา
ครับ อืม
ฟังกันและกันในที่
ครับ
ทำงานเอาไปใช้ในครอบครัวคริสตชนฟังกันและกันในครอบครัวแค่การฟังเนี่ยผมคิดว่ามันทำให้เราไม่ทิ้งกัน
ครับ อืม
ฟังหมายถึงไม่ใช่ฟังเสียงอย่างเดียวแต่ฟังแม้กระทั่งความรู้สึกของกันและกัน
ครับ
ครับ
พอการฟังอย่างนี้แล้วก็จะนำไปสู่การรักและรับใช้ได้ง่ายขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับจะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เราควรจะเดินเคียงข้างกันไปครับ
อ่า ครับครับเอาละครับคุณพ่อวันนี้ก็พูดคุยกันมาพอสมควรเลยทีเดียวคุณพ่อในช่วงท้ายนี้มีอะไรที่อยากจะเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรครับ
นะสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเพิ่มเติมก็อาจจะเป็นความประทับใจในกระบวนการของคูซิโลนะพวกเราได้รับการอบรมมาเป็นลอนโลต่างๆเนี่ยนะครับผมคิดว่านั่นเป็นการฟื้นฟูจิตอารมณ์การเป็นคริสตชนอย่างแท้จริงและจิตอารมณ์การเป็นคริสตชนจริงๆแล้วเรามีคู่มือชีวิตอยู่เล่มหนึ่งเวลาที่เรารับศีลล้างบาป
ครับ อืม
นั่นก็คือพระวรสารก็อยากจะฝากให้พวกเราได้ ไต่ตองอ่านพระวรสารทุกวันไม่ต้องอ่านแบบสุ่มๆเปิดอ่านนะ
อืมอืมอืม
แต่อ่านพระวาจาประจำวันที่พระศาสนจักรเตรียมไว้ให้นี่แหละ
ครับ
และเราจะรู้ว่าพระตรัสกับเราเป็นปัจจุบันที่สุดในแต่ละวัน
อืมครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณพ่อเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับที่ นอกจากจะเป็นผู้ที่เขียน หรือปรับปรุงคำบรรยาย ในการอบรมคูซิโลนะนอกจากจะเป็นผู้ที่เตรียมวิทยากรผู้บรรยายแล้วนะครับคุณพ่อก็ยังให้ข้อคิดที่เป็นประโยชน์มากในวันนี้นะครับขอบพระคุณคุณพ่อมากเลยทีเดียวนะครับ
ครับขอบคุณครับประเดอร์ครับขอบคุณครับ
ครับครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณพ่อฤกษ์ชัยอีกครั้งหนึ่งนะครับและขณะเดียวกันเดี๋ยวมีรายการที่น่าสนใจน่าติดตามอย่างไรก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ติดตามกันต่อครับ